สวัสดีครับ อยู่กับ อาร์ท แชลนอล ครับ วันนี้เรามีลำโพง 2 ตัวครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากรุ่นนี้เลยครับ นี่ก็คือ Obom Maximizer ครับ Maximizer ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทางฝั่งขวามือนะครับ ณ ตอนนี้เป็นทาง Maximizer นะครับปี 2020 ครับ ทางซ้ายมือนะครับเป็น Maximizer ปี 2023 ครับ ต่างกัน 3 ปีด้วยกันนะครับ ต่างกัน 3 ปีมาดูครับสเปคคร่าวๆครับ แล้วก็ทางกายภาพของเขานะครับ ซึ่งน้ำเสียงเนี่ยก็คือผมได้ทดลองในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูที่กายภาพภายนอกของเขานะครับ ว่า 2 ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกครับเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องสเปคนะครับ แล้วก็กายภาพคร่าวๆภายนอกนะครับ โครงนะครับ เป็นโครงเหมือนกันเลยครับเป็นโครงเหมือนกันเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ทาง Maximizer Plus นะครับ อันนี้ Maximizer Plus ตัวนี้เป็น Maximizer ตัวธรรมดา 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์ม ฝั่งทางนี้ก็เป็น 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์มเช่นเดียวกันนะครับ ดู sensitivity ครับ คือค่าความไวของลำโพง ฝั่งทางนี้อยู่ที่ 95 dB ครับ ฝั่งทางนี้คือ 96 dB นะครับแล้วก็ 8 โอห์มเท่ากันนะครับ แล้วก็ดูแรงความถี่นะครับ ความถี่ที่เขาในช่วงที่ลำโพงนั้นขับเสียงออกมาได้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็อยู่ที่ 35 ถึง 300 เฮิรตซ์ครับ ฝั่งทางนี้ 35 ถึง 300 เฮิรตซ์เช่นเดียวกันครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แต่ดูจากภาพครับ เห็นอะไรที่ต่างครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ แม่เหล็กครับ แม่เหล็กตัวนี้นะครับ จะเป็นแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ เป็นแม่เหล็กก้อนเดียว ส่วนฝั่งนี้เป็นแม่เหล็ก 2 ก้อนครับเป็นแม่เหล็ก 2 ก้อน ซึ่งถ้าเป็นแม่เหล็ก 2 ก้อนเนี่ยก็คือความเข้มสนามแม่เหล็กจะมากกว่า เมื่อสนามแม่เหล็กมากกว่า dB จะมาไวกว่านะครับแล้วลองวัดให้ดูครับ ตรงนี้ อยู่ที่ 3 เซนครับ อันนี้อยู่ที่ 3 เซน ส่วนฝั่งทางนี้ครับ อยู่ที่ 4 เซนครับ เพราะฉะนั้นแม่เหล็กต่างกันความหนานะครับ ต่างกันตั้ง 1 เซน นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ครับ อยู่ที่ 10 นิ้วครับ ทางนี้ 10 นิ้ว ฝั่งทางนี้ก็ น่าจะ 10 นิ้วกว่าๆครับ 10 จุด ประมาณ 10.3 นิ้วครับ เพราะฉะนั้นแม่เหล็กฝั่งนี้ก็จะใหญ่กว่านิดนึง ใหญ่กว่ากว้างกว่านะครับ นี่ก็คือทางMaximizer Plus ครับ ส่วนโครงนะครับก็เป็นโครงเหมือนเอาละครับ ตอนนี้อยู่ทาง Maximizer ทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ เอาฝั่งทางด้านซ้ายมือก่อนกันแล้วกันนะครับ ฝั่งทางนี้เป็น Maximizer Plus ครับ OB 18125 Max Plus ครับ อยู่ที่ 1,500 วัตต์ 8 โอห์ม Sensitivity คือ 96 dB ครับ ส่วนฝั่งทางนี้ นะครับก็เป็น OB 18125 ครับ แต่จะไม่มี Max Plus นะครับ Power 1,500 วัตต์ 8 โอห์ม 95 dB ครับ นี่ก็คือ ทั้งสองรุ่นนี้ครับ ตัวใส่ลำโพงครับ ที่เสียบสายลำโพงนะครับ ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับนี่ เหมือนกันเป๊ะไม่มีอะไรต่างกันครับ นี่ก็เป็น ตาสัญลักษณ์ของ QC ฝั่งอบอ้อมครับนี่ QC Passed ก็คือผ่านการ QC มาเป็นอย่างดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนสายครับสายที่เข้าไปหา ขดลวดไว้ลำโพงครับ อันนี้จะเป็นสายไฟเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟเลย นะครับฝั่งทางนี้เห็นไหม นี่ครับจะเป็นสายไฟครับ นี่แต่ฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นเหมือน สายที่ต่อกับลำโพงทั่วไปครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตขัน มีน็อตขันติดไว้ ฝั่งทางแม็กพัดก็มีขันติดไว้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นการออกแบบมาเพื่อ รองรับแรงอัด มากๆหรือเปล่า นะครับ อันนี้จะอ่อนนิ่มกว่านะครับ แต่ฝั่งทางนี้ก็จะแข็งตัวกว่า นะครับ นี่คือความต่าง นะ แล้วก็นี่ครับแม่เหล็กครับเห็นไหมครับแม่เหล็ก2ก้อนครับ อันนี้เป็นแม่เหล็ก2ก้อน อันนี้เป็นแม่เหล็กก้อนเดียวครับ นี่คือความต่างครับ ส่วน ขอบของ ตัวนี้เท่ากันไหม อันนี้อยู่ที่ 22 เซนครึ่ง 22 เซน ครึ่งเท่ากันครับประมาณเดียวกันครับไม่ได้ต่างกันมากมาย เอาละครับนี่ทางด้านหน้าครับฝั่งทางนี้เป็น Maximizer Plus ครับ ฝั่งทางนี้เป็น Maximizer ธรรมดานะครับ ดูกระดาษหมวกเขาครับก็คล้ายๆกันครับลงน้ำยาของโอบอ้อมหนู ลงน้ำยาติด หมวกวอยนี่มาเป็นอย่างดีเลยครับ น้ำยานี่แน่นหนามาก ความแข็งตัวครับของกระดาษก็มือกด แทบจะไม่ยุบครับ ฝั่งทางนี้จะแข็งกว่าครับ ฝั่งทางแม็กพัทจะแข็งกว่านิดนึงอันนี้ก็จะนิ่มกว่านิดนึงอาจจะเป็นไปได้ว่าฝั่งทางนี้ครับก็คือ ผ่านการใช้งานหรือเบิร์นมาแล้วแต่ดอกนี้ยังไม่เคยใช้งานครับ อันนี้เป็นดอกแกะกล่องเลยความสูงครับนี่เห็นไหมครับ ตั้งบนพื้นสูงกว่ากันนิดนึงครับ กระดาษเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับคือความเหมือนและความแตกต่างส่วนน้ำเสียงนั้น นะครับก็หาฟังได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเอาใส่ตู้แล้วก็ทดสอบในหน้างานจริงนะครับ
นี่คือความเหมือนและความแตกต่างนะครับของทางลำโพงทั้งสอง รุ่นนะครับซึ่งเป็นค่ายเดียวกันค่ายโอบอ้อม Maximizer เหมือนกันฝั่งนี้ Maximizer Plus ฝั่งนี้ Maximizer ธรรมดาต่างกันที่ ตัว แม่เหล็ก2ก้อน กับแม่เหล็กก้อนเดียว นะครับส่วนอื่นๆนั้นแทบจะเหมือนกันก็ว่าได้ส่วนสเปคนั้นหากผมพูดไม่ตรงนะครับตามที่รุ่นหรือว่าคนที่มีข้อมูลมากกว่านี้สามารถพิมพ์เพิ่มเติมอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับเอาละครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ